นี้เราก็เจอกับช่องทัฟฟี่น่ารักกันอีกแล้ว วันนี้ก็อยู่ในเกม Tom and Jerry Chase <coughs> ซึ่งวันนี้เล่นทอมอีกแล้ว อืม บุญบั้งไฟเดือนหก
猫和老鼠，欢迎你。
แต่อยู่ที่ฐานท่าเรือ
敌方机器鼠已入场。
โอ้โห เจออยู่ดีๆก็เชิญ โอ้โห วิ ขออนุญาตแล้วก่อน อะไร ยังไม่จบ เย็บ หืม
การทำอาหารด้วยเตาแก๊สหัวทองเหลืองคู่ออตโต้ รีบโทรมานะจ๊ะเหลือแค่ แปดสิบห้า เซตเท่านั้น คือปกตินะพี่ คือปกติอะออตโต้
敌方老鼠
อือ
ไม่ค่อย
已
หือ
ได้จัดโปรแบบนี้ให้นะ
入场。
ใช
ออต่โต้ไม่ค่อยมี คือมันมีของใหญ่แถมของใหญ่ ปกติอะจะเป็นของใหญ่แล้วแถมของเล็กกระจุ้งกระจิง
อืม
แต่เนี่ยได้ของใหญ่สองชิ้น
อืม
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทราคาดีมากส่งฟรีด้วย
คุณผู้ชมดูนะ คุณได้เตาแก๊สฝาแฝดนะ เหมือนกันทุกระเบียบนิ้ว
อือหือ
ใช่
เหมือนกันทุกจุด เป็น ชาติไทยพัฒนา คนนี้ก็มาจากประชาธิปัตย์นะ
ใช่ค่ะ เพิ่งเปิดตัวไม่นานนะคะ ที่พรรคชาติไทยพัฒนา ไทยศรีวิไลค่ะพิเชษฐ์มงคลกิจเมื่อวานนี้แถลงเปิดตัวคุณพิเชษฐ์สถิตรัชวา ซึ่งเป็นอดีตสสพรรคพลังประชารัฐ
อือหือ
คุณพิเชษฐ์นั้นก็เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมด้วย เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยอุตสาหกรรม ตอนนี้ได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานพรรคไทยศรีวิไลแล้วนะคะ
敌方老鼠被救下。
แล้วก็เป็นประธานยุทธศาสตร์ด้านเศรษฐกิจของพรรคด้วยค่ะ
คุณพิเชษฐ์เนี่ยเดิมทีท่านก็ทำพรรคการเมืองนั่นเองนะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นหนึ่งในแกนนำกลุ่มพรรคเล็กด้วย
ค่ะ
นะครับ คอยคอยรับหน้าที่พูดคุยดูแลประสาน สักพักคุณพิเชษฐ์ก็ไปร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐ
敌方老鼠被救下。
ค่ะ
นี่ก็ว่าจะว่าเซอร์ไพรส์ไหมก็ไม่นะ เพราะตอนนั้นพอกติกาการเลือกตั้งมันเริ่มปรากฏออกมา หลายคนก็ตั้งคำถามว่าแล้วพรรคการเมืองขนาดเล็กที่ไม่ได้มีฐานเสียงเยอะๆ จะแก้ปัญหากติกาการเลือกตั้งอย่างไร คุณพิเชษฐ์เลยทำให้ดูฮะ
อืม
มันก็ย้ายไปร่วมงานพรรคใหญ่
นี่โอ้โหย
ก็ตอนแรกเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าในบรรดาพรรคเล็กเนี่ยจะมาร่วมมือจับมือกันไปอยู่พรรคใดพรรคหนึ่ง
กว่าจะได้
หรือว่าจะแยกกันเดินหรือเปล่า แต่ด้วยกฎกติกาที่มันเปลี่ยนไปอย่างที่คุณ เนี่ยมันอาจจะเอื้อกับการที่ให้
ครับ
敌方老鼠被救下。
พรรคใหญ่ได้นั้นมากกว่า คุณวิเชษฐ์ก็เลยตัดสินใจไปร่วมหัวจมท้ายกับคุณพิเชษฐ์มงคลกิจ
ครับ
ร่วมทำงานทางการเมืองร่วมกันนะคะ
อือหือ
หนึ่งในประเด็นที่หลายคนกังวลกันก็คือ
敌方老鼠被放飞。
เอ่อ ประเด็นเศรษฐกิจไม่ใช่แค่เรื่องของ
ค่ะ
จี ดี พี
อืม
เก้าอี้มันอยู่ไกลนะเนี่ย
ประเด็นเศรษฐกิจ ไม่ใช่แค่เรื่องของกลุ่มคนวัยแรงงานที่ถือว่าเป็นฟันเฟืองขับเคลื่อนเศรษฐกิจและโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศเท่านั้น แต่ประเด็นเศรษฐกิจยังถูกมองว่ามันก็มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงไปกับการพัฒนา ศักยภาพ การพัฒนา การอยู่อาศัยของผู้สูงวัยเหมือนกันครับ คุณผู้ชมดูตัวอย่างที่เราหยิบยกกันขึ้นมานะ มาดูกรณีผู้สูงวัยก่อน ผู้สูงวัยเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มฐานเสียงขนาดใหญ่นะครับ เราเอาตัวเลขที่กกต.ใช้คำนวณแบ่งเขตตามช่วงวัย
ค่ะ
มากางดูในก่อนหน้านี้มุมการเมืองก็เคยเล่าว่าเวลาเราแบ่งตามเจเนอเรชันเนี่ยกลุ่ม first time voter เขามีจำนวน
อือหือ
敌方已搬起奶酪。
เยอะขนาดไหนกลุ่มวัยแรงงาน คนที่เป็นคนแรงงานเนี่ยเขามีช่วงอายุมีจำนวนเยอะขนาดไหน ที่สำคัญกลุ่มผู้สูงวัย
อือหือ
มีจำนวนเยอะขนาดไหน คุณดาวีกลุ่มผู้สูงวัยผมลองดีดลูกคิดดู ไม่ใช่ดีดลูกคิด เปิดเครื่องคิดเลข เขามีสัดส่วน
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
敌方老鼠被放飞。
จากจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดนะ แค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียวนะหนึ่งในสี่นะครับ
นี่ ชึบ
ทำไมถึงพอถึงผู้สูงวัยแล้วหันมาบอกดิฉันทำไมไม่มาตั้งแต่อายุสิบแปดกับยี่สิบหกคุณหัวชัย ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอย่างที่บอกว่ากกตเขาก็ออกมาประกาศบอกแล้วนะคะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยจะมี
อืม อุ้ย
โย
ประมาณเท่าไหร่
แป๊บ
ครับ
敌方老鼠被救下。
ส่วนในแต่ละเจเนอเรชันเนี่ยมัน
ไม่เจ็บฝ่ายฮื้อแต่นะ
ได้เห็นได้ชัด
อีกแป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้ว
ว่าแต่ละกลุ่ม ช่วงอายุเท่าไหร่กันบ้าง และมันก็มีความสำคัญเพราะฉะนั้นพรรคการเมืองก็ต้องเอา
บอกตะกี้ละนะ
รู้แล้ว
ข้อมูลตรงนี้
เราจะเปลี่ยนไงอ่ะ
ไปในการกำหนดนโยบาย แล้วก็เพื่อที่จะได้ให้เจาะ
วันนี้หยุดเล่นเลยนะ ถ้าขอเล่นโดนแน่บอกละ
อย่างที่คุณหัวชัยหยิบยกขึ้นมาก็คือ ห้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อย ปีขึ้นไปช่วงอายุนี้เนี่ย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบสาม
เยอะนะ
ล้านกว่าคนนะคะ
อ่าคุณผู้ชมอาจจะบอกว่า อ้าว ก็ช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบสอง กับ สี่สิบสามถึงห้าสิบแปด
敌方老鼠被。
อ่าได้ละ